ถ้าคุณนะครับวิดพื้นนะครับวันละ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับติดต่อกัน สามสิบ วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในสัปดาห์แรกนะครับบอกเลยว่ามันเป็นงานหินงานยากนะครับร่างกายของท่านเนี่ยจะเริ่มร้อนนะครับส่วนต่างๆกล้ามเนื้อต่างๆจะเริ่มปวดนะครับช่วงนี้ครับเขาเรียกวัดใจครับแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรครับ มาต่อกันที่สัปดาห์ที่สองเอาแล้วครับร่างกายท่านจะเริ่มแข็งแรงขึ้นการวิดพื้นร้อยครั้งเนี่ยมันตอนแรกดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่ท่านจะเริ่มทนทานขึ้นนะครับขอให้ท่านลุยต่อไปเรื่อยๆลุยต่อไปเรื่อยๆและสัปดาห์ที่สามครับทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นแบบมากๆครับกล้ามเนื้อต่างๆไม่ว่าจะทางหน้าอกแขนนะครับ triceps biceps นะครับท่านจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วมันจะพริ้วขึ้นและสัปดาห์ที่สี่ครับ performance ครับร่างกายต่างๆความทนทานต่างๆจะมาครับท่านจะรู้สึกรู้สึกดีมากๆนะครับฮอร์โมนต่างๆจะดีมากๆนะครับความรู้สึกท่านจะดีขึ้นความคิดท่านจะดีขึ้นนะครับการทำงานท่านจะดีขึ้นนะครับและความมั่นใจท่านจะดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นลองดูครับทำได้ชีวิตดีแน่นอนครับ
อย่าอยู่คนเดียวเลยคืนนี้ ให้ฉันดูแลข้างข้างกาย เพราะใจเธอยังวุ่นวายอาจจะฟุ้งซ่านไป จนทำร้ายตัวของตัวเองปล่อยเธอลำพังในคืนนี้จนเช้าก็คงไม่ได้ลำ ไม่รับความรักฉันไป ก็ช่วยรับในความห่วงใย แค่เท่านี้ได้ไหมมันห่วงเธอ